ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ อย่าดูถูกกัน ความฝันนิดๆไม่มีถูก
กลับมาชมกันต่อ มาไกลจากจังหวัดแพร่ครับ ไปพบกับไอเดียของน้องเขากันเลย
เครื่องสลายก้างปลาค่ะ หนูกินปลาแล้วก็ก้างปลาติดคอค่ะ มันทรมานมากเลยค่ะ ชอบกินตามันกับเนื้อมันค่ะ ตาปลาทูค่ะ เวลาไปวัดก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ปลาค่ะ ขอให้ปลาทุกตัวที่หนูได้กินหรือได้ทำร้าย ได้รับบุญส่วนกุศลที่หนูอุทิศให้ด้วยค่ะ สาธุ
เครื่องสลายก้างปลาครับ
สวัสดีเจ้า โบราณเปิ่นว่า ตุกแต่ตุกซิน ตุกจิ้นขำเคี้ยว ตุกเตียวบ่มีไซ ตุกใจบ่มีตัง ตุกเสียงอย่าง ตุกกลางขำคอ
จะไปลูก
ตอนนี้รบกวนครับอาจารย์จับรถเมย์
ซับไตเติล
ขอเครื่องทำซับไตเติลให้ผมหน่อย
เชิญลูกปลายฝนต่อ
วันนี้หนูขอนำเสนอสิ่งประดิษฐ์เครื่องสลายก้างปลาค่ะ จุดเด่นของเครื่องนี้คือ สามารถสลายก้างปลาให้กลายเป็นเนื้อ ทั้งปลาดิบและปลาสุก โดยใช้เวลานิดเดียวค่ะ ถ้าวันนี้คุณแม่ของหนูทำปลาทูทอด คุณแม่ของหนูต้องนำปลาทูมาใส่ในเครื่องนี้ค่ะ แล้วกดปุ่ม จากนั้นรังสีก็จะส่องไปที่ตัวของปลาทู เพื่อสลายก้างปลาทู หลังจากที่มันทำงานเสร็จแล้ว เราก็นำปลาทูออกมา เครื่องนี้รับพลังงานมาจากแสงดวงอาทิตย์ค่ะ ปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์ทำให้สมองดี ต่อไปใครๆก็อยากกินปลา โดยไม่ต้องกังวลเรื่องก้างค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ผมจับได้คำหนึ่งนะครับว่าปลาเป็นอาหารที่มีประโยชน์ทำให้
สมองดีค่ะ
และในทางสารอาหารนะครับก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่น้องคิดเนี่ยน่าจะมีประโยชน์และก็ทำให้คุณค่าของปลามีมากขึ้น เพราะว่ากระดูกเป็นแคลเซียม เพราะฉะนั้นเมื่อสลายมาปั๊บเนี่ยก็เนื้อปลาที่มีโอเมก้า 3 ก็จะมีแคลเซียมไปด้วย
ผสมเลย
แต่มีคำถามเร็วๆอันนึงอาจารย์ ซุ่มซ่ามอ่ะลืมปิดเครื่อง เอามือไปเจ้าเปาเมื่อกี้เนี่ยมือเข้าไปปั๊บเครื่องมันทำกระดูกของอาจารย์ไปไง
เครื่องยังไม่ได้ปิด
เลยเวลาพอดึงออกมาปั๊บมันก็
มือไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูก
คือเครื่องทำงานอยู่แล้วมือยื่นเข้าไปได้ไหม
เครื่องนี้จะไม่ทำอะไรกับกระดูกของคนค่ะ มันจะทำแค่ก้างปลาเฉยๆค่ะ
ครับ
มันแคลเซียมเหมือนกันนะ
แต่ไอเดียดีค่ะ
ดีนะฮะ
หนูชอบมากคืออย่างที่บอกไปว่าก้างปลาปกติมันก็เป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนอยู่แล้ว work มากไอเดียนี้พี่ชอบจัดไป
โอ้โห
ไม่ติด
ได้หนึ่งโหวตหนึ่งโหวตหนึ่งโหวตครับหนึ่งโหวต
ผมด้วยเพราะว่า
โอ้โห น้องปลายฝนได้เข้ารอบครับ
ไม่ต้องร้องไห้ปลายฝน
โอ้ไม่เป็นไรลูกโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกรรมการครับผม
โอเคเสียใจใช่ไหมครับกดออก
ไม่เข้ารอบแล้วลูกไม่เข้ารอบแล้วไม่เข้ารอบแล้วไม่เข้ารอบแล้วดีขึ้นไหมลูก อยากเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบเข้ารอบกดไปกดไปกดไป เย้ ไม่เป็นไรลูกนะไม่เป็นไรนะเก่งมากเก่งมาก
น้อง
โอ้โหกรรมการจริงนะ
ดีมากดีมากดีมาก
ขอบคุณครับลูก
ช่วยอาจารย์ไม่ต้องติดคอต่อไปแล้วอาจารย์ติดคอประจำเลยแม้ทุกวันนี้แก่แล้วยังติดคอ
เดี๋ยวจินตนาการต่อไปหนูคิดนะลูกเครื่องสลายน้ำตาดีไหมลูก เป็นรอยยิ้ม น้ำตาเป็นรอยยิ้ม
ไม่ร้องไห้
ดีใจค่ะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ค่ะ หนูก็ฝึกซ้อมมากับคุณครูค่ะ แล้วก็ผู้ปกครอง ที่คุณครูซ้อมหนูมาหนูทำได้ค่ะ
สิ่งประดิษฐ์นี้เพื่อผู้สูงอายุไอเดียจากลิลลี่ครับ
สวัสดีค่ะ สิ่งประดิษฐ์ที่หนูจะมานำเสนอคณะกรรมการนะคะ คือ Globe ค่ะ Globe มีชื่อย่อมาจาก Good Life of Old People ค่ะ เป็นเก้าอี้ของผู้สูงอายุค่ะ แผงนวดจะมีบริเวณหลังและบริเวณขาค่ะ บริเวณหลังจะมีแผงความร้อนหรือปุ่มความร้อนตรงนี้ทำให้ผู้สูงอายุมีความผ่อนคลายขึ้นค่ะ ส่วนขาตรงนี้นะคะ จะมี Spring มีความยืดหยุ่นทำให้สามารถนวดขาของผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะรถเข็นคันนี้จะใช้พลังงานลม และใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
อาจารย์เห็นมันมีหน้าที่เยอะแยะเลยไอ้เก้าอี้มหัศจรรย์ของหนูเนี่ยมันคงใช้พลังงานเยอะกังหันลมหนูก็เล็กไปนะ ถ้าใหญ่ก็ลำบากอีกอันตรายอีกเพราะมันจะมีแรงต้านมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกเอากังหันลมมาติดกับเก้าอี้เนี่ย มันจะโค่นซะก่อน ถูกทางละแต่ต้องคิดให้ลึกนะ ถ้าคิดไม่ลึกเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องไม่ใช่จินตนาการเป็นเรื่องเพ้อฝัน นะครับงั้นคิดลึกเนี่ยจะทำให้สิ่งที่เราจินตนาการเนี่ยเป็นความจริง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านกรรมการเคยเจอปัญหาไหมครับที่ท่านกรรมการตื่นสายเลยนะครับต่อไปนี้นะครับท่านกรรมการก็จะไม่ตื่นสายอีกเลยนะครับเพราะว่ามีผลงานของผมนั่นก็คือหมอนนาฬิกาปลุกนะครับ หมอนนาฬิกาปลุกนี้นะครับก่อนนอนนะครับให้เราตั้งเวลาเอาไว้นะครับโดยที่มีแผงตั้งเวลาเอาไว้นะครับพอได้เวลานอนนะครับขั้นแรกของมันนะครับจะมีตัวสั่นนะครับจะทำงานคล้ายกับลูกสูบรถนะครับที่จะทำให้คนนอนอยู่ครับตื่นได้ครับ
อย่างอาจารย์อายุ56แล้วเนี่ยถ้าไปมีลูกสูบไปสั่นเนี่ย คอกระดูกคออาจจะหมอนรองกระดูกคออาจจะมีปัญหานะ
เรื่องของการตื่นมันอาจจะมีปัญหาคือบางคนตื่นง่ายมีเสียงมานิดเดียวอาจจะตื่นได้แล้วแต่บางคนอาจจะต้องใช้แรง ในการที่จะทำให้เราตื่นได้มันน่าจะมีฟังก์ชันในการเลือกได้มากกว่านี้อีกนะคะ
ช่วงหน้าพบกับหนุ่มน้อยหน้าใสอนาคตไกลกับกระเป๋าใบจิ๋วใบนี้
ที่ปั๊มหัวใจก็มีหน้ากากให้ออกซิเจนก็มีครับที่วัดชีพจรและอัตราการหายใจนี่เป็นท่อดึงออกซิเจนครับ แผนกหูตาคอจมูกแบบเฉพาะครับเครื่องตรวจโรคทั่วไปเครื่องหาสมุนไพรครับและมีหัวสแกนแผนกต่างๆมากมายครับ
โอ้โห
ซูเปอร์ไอเดีย คิด กระหึ่มโลก